สามีถามว่า เธอทำไมถึงเปลี่ยนความเชื่อทำไมเธอถึงเชื่อพระเจ้า เราก็นันก็เลยบอกสามีว่า มีอยู่บทหนึ่งที่เราเรียนนะแล้วเขาบอกว่าพระเยซูมาเป็นพระเจ้าแล้วลงมาเกิดบนโลกนี้เพื่อที่จะรับบาปของเรา แทนเราซึ่ง พระองค์ไม่เราไม่สมควรที่จะได้สิ่งนั้นเลย ความบาปของเราเนี่ยพระองค์ได้รับเอาหมดแล้วบนไม้กางเขน ซึ่งนันเชื่อแบบนั้นนันมีความบาปอยู่อย่างหนึ่งซึ่ง นันอยู่ในความเชื่อเดิมไม่สามารถแก้ได้ แต่พอบาปเนี่ยนันพูดกับสามีบอกว่าบาปของนันนันพูดได้เลยว่าคือบาปคือการทำแท้ง มันเป็นบาปที่ไม่สามารถแก้ได้ ในความเชื่อใดๆก็ตามแต่พอวันหนึ่งนันรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต